네 맘을 말해봐. 또 종이 보지마. 넌 말이야. 네 맘 가끈 그대로 지금 내 손이 잡아. 안녕하세요 สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอมก k-pop ช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยกันและก็ชวนทุกคนมาเมาท์มอยกันเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆ รวมไปถึงประเด็นต่างๆที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในวงการ k-pop นะครับสำหรับในคลิปนี้เราก็เปิดคลิปมาด้วยเพลงของ ไอ ยู นะครับกับ Hold My Hand แต่ว่าเราไม่ได้มาพูดถึง ไอ ยู เจ้าของเพลงนะครับแต่ว่าเราจะมาพูดถึงการใช้เพลงนี้ในการแข่งขันรายการ Queendom ซีซั่นที่ สอง นั่นเอง เพราะว่าในวันนี้นะครับ อี พี ล่าสุดของรายการ Queendom ซีซั่น สอง ได้มีการแข่งขันรอบใหม่แล้วกับรอบยูนิตนะครับและวันนี้ก็เป็นโชว์ของยูนิต vocal ทั้ง สาม ยูนิตนั่นเอง ซึ่งในวันนี้นะครับเป็นบุญหูของคนดูมากๆเลย ที่ได้รับชมแล้วก็รับฟังการแสดงทั้ง สาม เพลงนี้ของทั้ง สาม ยูนิตนะครับซึ่งแต่ละยูนิตนั้นเนี่ยก็ต้องบอกได้เลยว่าแต่ละคนแต่ละทีมนั้นคัดคนที่เสียงพลังดีๆมาคัดคนที่เสียงเพราะมาคัดพลังเทพแห่งการร้องเพลงมาโชว์กันอย่างเต็มที่เลย ในรายการ อี พี นี้นะครับก็สนุกมากๆ มีช่วงต่างๆหลายๆช่วงเลยให้เรานั้นได้รับชม ไม่ว่าจะเป็นการเล่นเกมการซ้อมนะครับรวมไปถึงโมเมนต์ต่างๆที่เกิดขึ้นในรายการนี้ระหว่างสมาชิกในแต่ละยูนิตนะครับซึ่งก็ทำให้เราเนี่ยได้เห็นถึงความน่ารักของแต่ละคนกันอย่างเต็มที่เลย นอกจากนั้นเนี่ยก็ยังมีช่วงซ้อมของแต่ละทีมด้วยนะครับทำให้เรานั้นได้เห็นเลยว่ากว่าที่โชว์จะออกมาดีแล้วก็ perfect ได้ขนาดนี้นั้น แต่ละคนต้องเหนื่อยกันขนาดไหนในการซ้อมนะครับและก็ถือว่าการซ้อมครั้งนี้เป็นการซ้อมร่วมกันกับสมาชิกต่างทีมนะครับที่ไม่ได้อยู่ด้วยกันมาแล้วก็ไม่ได้รู้จักกันเป็นการส่วนตัว มีแค่เพียงสมาชิกบางคนเท่านั้นนะครับที่รู้จักกันมาก่อนหน้านี้ก็เลยมีความสนิทสนมกันบ้าง แต่หลายๆคนอย่างเคปเลอร์เนี่ยที่เป็นน้องใหม่ในวงการ k-pop นะครับก็เรียกความรักความเอ็นดูจากพี่ๆในรายการนี้ไปได้เยอะมากๆเลย และนอกจากนั้นในวันนี้นะครับก็ยังได้มีการแข่งขันกันระหว่าง สาม ทีมยูนิต vocal นั่นก็คือทีมของอึนฮาแล้วก็อูจูซนยอนะครับที่ได้นำเอาเพลง Hold My Hand ของ ไอ ยู เนี่ยมาใช้ในการแข่งขันครั้งนี้ ซึ่งโชว์ของทั้ง สาม สาวนั้นทำออกมาได้ดีมากจริงๆ คนดูในรายการแล้วก็คนที่ดูอยู่ในห้องส่งเนี่ยชื่นชอบกันมากๆ เพลงนี้เข้ากับเสียงของทั้ง สาม สาวมากๆเลยนะครับ high note ของยอนจองนั้นกินขาดมากๆเลย ทุกคนอึ้งมากๆเลยนะครับในรายการครั้งนี้แล้วก็ประทับใจคนดูที่สุด รวมไปถึงเสียงร้องที่ใสแล้วก็เพราะมากๆของอึนฮาที่ในตอนแรกหลายๆคนก็อาจจะมองแล้วก็คิดว่าอึนฮานั้นร้องได้แค่เสียงบางๆ เสียงเล็กๆนะครับไม่สามารถที่จะใช้พลังในการร้องเพลงได้ แต่ว่าในการแสดงครั้งนี้ก็ได้โชว์ให้เห็นแล้วว่าอึนฮานั้นเธอมีทักษะในด้านการร้องเพลงที่ดีมากๆและอีกหนึ่งคนนะครับอย่างซูบินจาก Cosmic Girls เนี่ยก็เป็นที่เลื่องลือกันมาแล้วว่าเธอก็มีพลังเสียงที่ไม่ใช่ย่อยเลยนะครับและในการแสดงครั้งนี้ก็ได้โชว์ออกมาให้ทุกคนได้เห็นกันอย่างเต็มที่แล้วเรียกได้ว่าเป็นสามสาว Power Puff Girl ที่โชว์พลังเสียงร้องออกมาได้ดีม มากๆ มีเสียงที่หวานใสเหมือนกัน แต่ว่ามีพลังเสียงที่มากเช่นเดียวกันนะครับ และอีกหนึ่งทีมยูนิต vocal นะครับนั่นก็คือทีม Loona แล้วก็ Kep1er นั่นเอง หรือที่มีชื่อยูนิตว่า Sun and Moon นะครับ ซึ่งทีมนี้ก็ได้นำเอาเพลง Don't Go นะครับของรุ่นพี่ เอ็กโซ มาใช้ในการแข่งขัน แล้วก็ทำออกมาได้ดีมากๆเช่นกันแฟนๆเนี่ยหวีดกันมากๆเลยนะครับ เรียกได้ว่าเหล่าแอลหรือว่า เอ็ก โซ แอล นั้นน้ำตาซึมกันไปทั้งด้อมเลย เพราะว่าคิดถึงเพลงนี้กันมากๆ และสาวๆนะครับก็สามารถโชว์ออกมาได้ดีมากๆ สามารถสื่อสารความหมายของเพลงนี้ในอีกเวอร์ชันออกมาได้ดีมากๆเลย แชยอนของเรานะครับ แชยอนจาก Kep1er นั้นได้รับคำชื่นชมในด้านการร้องเพลงไปเยอะเลยจริงๆ กับน้ำเสียงหวานใสของเธอ รวมไปถึงชิวนะครับจากลูน่าก็ได้รับคำชื่นชมไม่ต่างกันเลยกับการขึ้นเสียงสูงที่ดีแล้วก็เสถียรแถมยังนิ่งมากๆด้วย และก็อีกหนึ่งสมาชิกของยูนิตนี้นะครับนั่นก็คือยองอึนจาก Kep1er นั่นเอง ที่สร้างซีนในตำนานนะครับเป็นซีนที่หลายๆคนนั้นออกมาแชร์กันในทวิตเตอร์ในตอนนี้นั่นก็คือซีนปล่อยน้ำตาออกมานะครับเป็นการปล่อยน้ำตาออกมาได้ดี แล้วก็เข้ากับ mood ของเพลงในตอนนั้นมากๆ แถมกล้องเนี่ยยังจับทันอีกด้วย ซึ่งในซีนนี้เองนะครับแฟนๆที่ดูอยู่ในรายการเนี่ยถึงกับบอกว่าควรจะเก็บไว้เป็นซีนในตำนานของรายการ Queendom ซีซั่นที่ สอง เลย และก็มาถึงโชว์สุดท้ายนะครับของยูนิต vocal นั่นก็คือโชว์ของทีม Hyolyn และก็มินยองในเพลง To My Youth นะครับซึ่งการแสดงครั้งนี้ของทั้งสองคนนะครับเป็นโชว์ที่สามารถเรียกน้ำตาจากผู้ชมในรายการรวมไปถึงผู้ชมที่ดูออนไลน์แบบสดๆอยู่ด้วยรวมไปถึงผู้เข้าแข่งขันนะครับต้องมีน้ำตาซึมกันออกมาเลย แม้แต่นักร้องสาวเสียงดีทั้งสองคนนะครับอย่าง Hyolyn และก็มินยองเนี่ยก็มีน้ำตาซึมขณะทำการแสดงเช่นกัน ทั้งเพลงนะครับมีความหมายที่ดีมากๆ และทั้งสองคนนั้นก็สื่ออารมณ์ออกมาได้ดีมากๆเลย เป็นการแสดงที่ touch หัวใจทั้งคนดูแล้วก็ผู้เข้าแข่งขันได้ดีที่สุดเลยนะครับในโชว์ของ Hyolyn และก็มินยองกับเพลง To My Youth และสำหรับในโชว์ครั้งนี้นะครับมินยองเนี่ยก็กลับมาพร้อมความมั่นใจ สามารถขึ้น high note ได้ สามารถแตะเสียงสูงได้ถึง แล้วก็ทำได้ดีมากๆทำเอาสมาชิกร่วมวง Brave Girls นะครับมีน้ำตาซึมเลย ที่เห็นความพยายามของพี่มินยอง แล้วก็เธอนั้นทำออกมาได้ดีมากๆในการแสดงโชว์ครั้งนี้ พร้อมกับความมั่นใจที่กลับมาแบบเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์และสำหรับอีกคนนะครับที่จะไม่พูดถึงไม่ได้เลยนั่นก็คือแม่ Hyolyn ในเรื่องการร้องเพลงเนี่ยไม่ต้องบอกเลยนะครับแล้วก็ไม่ต้องพูดเลยว่า Hyolyn นั้นจะทำไม่ได้ เพราะว่าในโชว์ครั้งนี้ Hyolyn นั้นทำออกมาได้เต็มที่ใส่ inner ออกมากับการร้องเพลงได้ดีมากๆ จากที่เราได้ดูสดๆเนี่ยมีน้ำตาซึมเลยนะครับกับท่อนของ Hyolyn ที่เธอนั้นเนี่ยดูเหมือนเข้าใจเนื้อหาของเพลงแล้วก็สื่อสารมันออกมาได้ดีมากๆ ในช่วงอายุของ Hyolyn ในตอนนี้ และก็เรื่องราวชีวิตมากมายที่ผ่านมาก่อนหน้านี้ตั้งแต่เป็นศิลปินจนมาถึงปัจจุบันนี้นะครับเหมือน Hyolyn เนี่ยกำลังบอกเล่าเรื่องราวความรู้สึกต่างๆของเธอผ่านบทเพลงนี้ในท่อนของ Hyolyn ออกมาได้ดีมากๆเลยจริงๆในตอนนี้นะครับรายการ Queendom นั้นก็ได้มีการจบลงไปแล้วสำหรับ อี พี ล่าสุด และก็การโชว์ของทั้ง สาม ทีมยูนิต vocal นะครับใครชื่นชอบโชว์ไหนกันบ้าง ระหว่างโชว์ของอึนฮาและ Cosmic Girls ในเพลง Hold My Hand จาก ไอ ยู นะครับ และก็อีกหนึ่งทีมยูนิต Vocal นั่นก็คือ Sun and Moon หรือว่า Kep1er แล้วก็ Loona นะครับในเพลง Don't Go ของรุ่นพี่ เอ็กโซ และทีมสุดท้ายนะครับนั่นก็คือแม่ Hyolyn แล้วก็มินยอง Brave Girls กับเพลง To My Youth นะครับชอบโชว์ไหนกันบ้างเนี่ยก็มาคอมเมนต์บอกเล่ากันได้เลยนะครับว่าเพราะอะไรถึงชอบโชว์นี้ซีนไหนที่ touch ใจซีนไหนที่มันประทับใจทุกคนมากที่สุดสำหรับเรานะนะครับอันดับแรกเลยก็ต้องยกให้ To My Youth ของโยลินแล้วก็มินยองนะครับเพราะว่าทำให้เรานั้นเนี่ยขนลุกแล้วก็น้ำตาซึมมาได้เป็นโชว์ที่ประทับใจมากๆถึงแม้ว่าจะไม่ได้มีอะไรที่ดูอลังการมากๆเลยแค่เน้นเสียงแล้วก็ความหมายของเพลงและการสื่ออารมณ์ออกมาเนี่ยมันก็เกินจะบรรยายแล้วนะครับและรองลงมาเนี่ยเราก็ขอยกให้ Hold My Hand นะครับของอึนฮาแล้วก็อูจูซนยอโดยส่วนตัวเนี่ยค่อนข้างชอบเพลงนี้ของ ไอ ยู เป็นพิเศษเลยและทั้งสามสาวนั้นก็ทำออกมาได้ดีมากๆชอบในท่อนสุดท้ายมากๆเลยที่แต่ละคนนั้นได้โชว์เสียงกันอย่างเต็มที่โดยเฉพาะท่อน high note ของยอนจองนะครับและสำหรับโชว์สุดท้ายที่เราชื่นชอบนั้นก็คือของ Kep1er แล้วก็ Loona ในเพลง Don't Go นั่นเองนะครับถึงแม้ว่าเพลงนี้นั้นจะไม่ได้มี high note ที่พ่นไฟอลังการงานสร้างอย่างสองเพลงแรกแต่ว่าสาวๆนั้นก็ทำออกมาได้ดีมากๆประสานเสียงกันได้ดีมากๆเลยนะครับโชว์ความหมายของเพลงออกมาได้ดีแล้วก็เล่าเนื้อหาออกมาได้ดีมากๆที่สำคัญนั้นเนี่ยการประสานเสียงในเพลงนี้สาวๆทั้งสองวงนั้นทำได้ดีมากๆเหมือนกับว่าฝึกซ้อมร่วมกันมานานมากๆเลยนะครับแต่ในความจริงแล้วเนี่ยก็ใช้เวลาฝึกซ้อมกันไม่ได้นานเลยและสำหรับทุกคนที่เข้ามาฟังในคลิปนี้ชื่นชอบโชว์ไหนกันบ้างก็มาคอมเมนต์บอกกันได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้กลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าและรายการ Queendom ซีซั่น สอง กับการแข่งขันของ Unit Dance นะครับ Unit ต่อไปก็มารอติดตามกันได้เลยสำหรับคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันแล้วก็อย่าลืมกดติดตามOMK KPOPไปด้วยนะครับสวัสดีครับ